คนเราในโลกนี้มีหลายประเภทด้วยกัน เราจะวางตัวกับคนเหล่านี้อย่างไร
CGN Thai.
สวัสดีครับผมพรสรวง จิตต์แจ้ง ศิบาลคริสตจักรตรังจะนำพระวจนะของพระเจ้าจากพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบหก นะครับ โดยให้หัวข้อวันนี้ว่าวางตัวในสังคมอย่างไร
สุภาษิตบทที่ยี่สิบสาม ข้อหนึ่งถึงสิบหก
เมื่อเจ้านั่งรับประทานกับผู้ครอบครอง จงสังเกตให้ดีว่าอะไรอยู่ข้างหน้าเจ้า เจ้าจงบังคับตัวไว้ ถ้าเจ้าเป็นคนตะกละ อย่าปรารถนาของโอชะของผู้ครอบครองนั้น เพราะมันเป็นอาหารที่หลอกลวง อย่าโหมงานจนอ่อนล้าเพื่อจะเป็นคนมั่งมี จงฉลาดพอที่จะหยุดพัก เมื่อเจ้าเหลือบตามองทรัพย์นั้น มันก็หายไปแล้วไม่ใช่หรือ เพราะแน่นอนทีเดียว มันจะสร้างปีกขึ้นมา มันจะบินไปในท้องฟ้าเหมือนนกอินทรี อย่ากินอาหารของคนตระหนี่ อย่าปรารถนาของโอชะของเขา เพราะเขาคอยนับอยู่ในใจ เขาพูดกับเจ้าว่า จงกินและดื่มเถิด แต่ใจของเขาไม่ได้อยู่กับเจ้า เจ้าจะสำรอกอาหารซึ่งเจ้าได้กินเข้าไปนั้น และเสียถ้อยคำอ่อนหวานของเจ้าไปเปล่าๆ อย่าพูดให้คนโง่ได้ยิน เพราะเขาจะดูหมิ่นปัญญาแห่งถ้อยคำของเจ้า อย่าย้ายหลักเขตเก่าแก่ และอย่ารุกล้ำไร่นาของลูกกำพร้า เพราะพระผู้ไถ่ของลูกกำพร้านั้นแข็งแรง พระองค์จะทรงสู้ความกับเจ้าในคดีของพวกเขา จงเปิดใจรับคำสั่งสอน และจงเงี่ยหูฟังถ้อยคำแห่งความรู้ อย่าละเลยการตีสอนเด็ก เพราะถ้าเจ้าตีเขาด้วยไม้เรียว เขาจะไม่ตาย ถ้าเจ้าตีเขาด้วยไม้เรียว เจ้าจะช่วยชีวิตเขาให้พ้นจากแดนคนตาย ลูกเอ๋ย ถ้าใจของเจ้ามีปัญญา ใจของข้าเองก็จะยินดีด้วย จิตใจของข้าจะเปรมปรี เมื่อปากของเจ้าพูดสิ่งที่ถูกต้อง
พระคัมภีร์สุภาษิตเนี่ยนะครับ แต่ละข้อแต่ละข้อมันมีความหมายในตัวเอง ในพระคัมภีร์ของพระเจ้าเรามาดูด้วยกันในตอนแรกนะครับ พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่า เมื่อเจ้านั่งลง รับประทานกับผู้ครอบครองบ้านเมือง จงสังเกตให้ดีว่าอะไรอยู่ข้างหน้าเจ้า ถ้าจะเป็นคนตะกละก็จะจ่อมีดไว้ที่คอของเจ้า อย่าปรารถนาของโอชะของท่าน เพราะมันเป็นอาหารที่หลอกลวงดังนั้นเองประการที่หนึ่งเมื่อเราวางตัวนะครับ เมื่ออยู่กับคนคนมีอำนาจเราต้องระวังอย่างมาก อย่าทำตัวเป็นระดับเดียวกับเขา เพราะอะไรครับ เพราะเมื่อคนมีอำนาจอยู่กับเรา พระคัมภีร์บอกว่าเขาเหมือนกับเอามีดมาจ่อคอหอยเราไว้ ดังนั้นเองมารยาท ในการทานอาหารไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับแต่การที่เราทำตัวเสมอกับเขามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวดังนั้นเองเนี่ยครับพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเจ้านั่งลง เขาให้เรามีโอกาสจะทานอาหารร่วมกับเขาต้องระวังอย่างมากเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเวลาไหน นะครับ จะสังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่อดีตยังใช้ปัจจุบันนี้ได้ครับเราเองต้องเรียนรู้จากการที่ระมัดระวัง คนที่มีอำนาจอันที่สองครับเมื่อต้องทำงานอย่าทำงานเพื่อเห็นแก่เงิน ตรงนี้เป็นคำสอนของปราชญ์ที่ว่าไว้นะครับในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ยี่สิบสามข้อสี่ข้อห้าก็บอกว่าอย่าทำงานเพื่อเห็นแก่ทรัพย์สลิงคารจงฉลาดพออย่ายกยับยั้งมัน เจ้าเพ่งตาอยู่ที่ของอนิจจังหรือมันมีปีกจะบินไปแน่นอนจดจำไว้ว่า เงินทองนั้นไม่ได้สำคัญเท่ากับชีวิตดังนั้นเองเมื่อเราทำงานเราต้องพอฉลาดพอจะยับยั้งนะครับอย่าทุ่มเทจนหมดแรงหมดกายหมดใจกับมัน อย่าทำงานจนเราไม่ได้ใส่ใจว่าพระเจ้าทรงต้องการให้เราทำอะไร เป้าหมายของคนเราหลายคนทำงานเพื่อประสบความสำเร็จครับ แต่ขอหนุนใจว่าความสำเร็จไม่ใช่คือความร่ำรวยความร่ำรวยเป็นวิถีหนึ่งของความสำเร็จแต่ว่าความสำเร็จนั้นมีมากมายหลายอย่างครับอาจจะไม่ได้มีเงินเยอะแต่มันเกิดความสำเร็จเพราะมันกลายเป็นพรให้กับคนอื่นดังนั้นเองพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อทำงานต้องฉลาดพอจะยับยั้งมันต่อไปนะครับในข้อที่เก้าของสุภาษิตบทที่ยี่สิบสามบอกว่า เมื่ออยู่กับคนโง่อย่าเปลืองลมปากนะฮะคืออย่าไปพูดมากกับคนโง่คนโง่คืออะไรคนโง่คือคนหัวแข็งคนดื้อรั้นยึดมั่นในตัวเองมีความคิดของตัวเองเป็นหลัก ปฏิเสธข้อมูลของคนอื่น ขาดความเข้าใจในฝ่ายวิญญาณเป็นคนหยิ่งยโสพระคัมภีร์บอกอย่าไปเสียเวลากับคนประเภทนี้มากพระคัมภีร์บอกว่าอย่าพูดให้คนโง่ได้ยินเขาจะดูหมิ่นปัญญาให้ถ้อยคำของเจ้าดังนั้นเองเวลาเราพูดกับคนประเภทนี้พูดน้อยๆหน่อยก็ดีครับฟังเขาเยอะๆเพราะอะไรครับพูดไปเขาก็ไม่ฟังเสียเวลาเปล่าเปลืองน้ำลายนะครับก็ขอพระเจ้าเมตตาเราอยู่กับคนโง่อย่าเปลืองลมปากมากเกินไป นะครับ ต่อไปนะครับในพระคัมภีร์ในสุภาษิตบทที่ยี่สิบสามข้อสิบถึงสิบเอ็ด นะฮะก็ได้บอกว่าอย่าโยกย้ายเสา เขตเสาเขตเก่าแก่หรือเข้าไปในไร่นาของคนกำพร้าเพราะพระผู้ไถ่ของเขาแข็งแรงพระองค์จะว่าคดีของเขาต่อสู้เจ้าคำว่าเขตแดนโบราณหมายถึงเครื่องหมายซึ่งเป็นเครื่องหมายหินขนาดใหญ่นะครับที่คนรุ่นก่อนทำเอาไว้เพื่อจะเป็นขอบเขตว่า นี่เป็นของของฉัน พระคัมภีร์บอกว่าอย่าไปโยกย้ายเสาเขตเก่าแก่ ของคนเหล่านั้น แน่นอนว่าคนเหล่านี้อาจจะ เมื่อเราต้องซื้อขายกับคนที่เรียกว่ามีกำลังน้อยหรือ มีมีปัญหาพอสมควรเนี่ยนะครับเราเองต้องระมัดระวัง อย่าไปเอาเปรียบเขาเมื่อต้องซื้อขายกันอย่าเอาเปรียบโดยเฉพาะยิ่งคนที่ลำบากอยู่แล้วอย่าเอาเปรียบเขาเพราะอะไรครับพระคัมภีร์บอกว่าเพราะพระเจ้า จริงจังมากเรื่องนี้ และคดีของเราจะอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าพระเจ้าจะจัดการดังนั้นเองอย่าคิดว่านี่คือโอกาสและเอาเปรียบคนเพราะพระเจ้าจะต้องจัดการเรา นะครับในข้อสิบสองบอกว่าเมื่ออยู่กับคนดีนะครับเราต้องใช้ เวลาที่จะรับคำแนะนำจากเขาพระคัมภีร์บอกว่าจงเปิดใจรับคำสอนจงเงี่ยหูฟังถ้อยคำแห่งความรู้แล้วเราอยู่กับคนดีๆเราก็ฟังสิ่งดีๆจากเขานะครับเพราะว่าการ ที่จะฟังนั้นก็ทำให้คนเราฉลาดมากขึ้นนะครับมีสองคำที่น่าสนใจในตรงนี้นะครับก็คือการที่เราเงี่ยหูฟังกับการ รับคำสั่งสอนคำว่ารับคำว่าเงี่ยหูฟังในที่นี้เนี่ยนะครับในภาษาเดิมแปลว่าเหมือนกับทำหูให้กว้างขึ้นนะฮะเอามือป้องหูเพื่อจะให้กว้างขึ้น นะการฟังแบบนั้นเป็นการฟังที่ทำให้เราเองนั้นได้ยินมากขึ้นชัดเจนยิ่งขึ้น เวลาที่เราอยู่กับคนที่ดีๆทั้งหลายนะครับ คนดีคืออะไรคนดีคือคนที่ให้คำแนะนำที่ถูกต้อง ที่มีหลักการที่ชัดเจนเป็นคนที่หวังดีนั่นคือคนดีนะครับใช้เวลากับพวกเขาเพราะเขาจะแนะนำสิ่งดีกับเรา เอาละครับต่อไปในข้อที่สิบสามบอกว่าเมื่อต้องสอนลูกนะครับต้องสอนให้เขามีวินัย พระคัมภีร์ในข้อสิบสามบอกว่าอย่ายับยั้งการตีสอนจากเด็กเจ้าตีเขาด้วยไม้เรียวเขาจะไม่ตายหมายความว่ายังไงครับธรรมชาติของเด็กมาพร้อมกับการดื้อดึงและเองพ่อแม่ก็ต้องสอนคำว่าตีในที่นี้เนี่ยนะครับไม่ใช่หมายถึงการตีด้วยอารมณ์ของเราแต่เป็นการตีเพื่ออะไรครับเพื่อจะสอนเขาพระคัมภีร์จึงใช้คำว่าตีสอนไงครับเวลาสอนก็สอนให้เขาเองนั้นได้รับการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงมากขึ้นอย่าตามใจลูกนะครับตามใจลูกมากเกินไปมันไม่ได้ช่วยเหลือเขาต่อไปในข้อที่สิบห้านะครับพระคัมภีร์ได้บอกกับเรานะครับบอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยถ้าใจของเจ้าฉลาดใจของเราก็ยินดี วิญญาณของเราเปรมปรีเมื่อริมฝีปากของเจ้าพูดสิ่งถูกต้อง นะฮะ สิ่งที่เราต้องตระหนักตลอดเวลาในพระคัมภีร์ในตอนนี้ก็คือว่าต้องตระหนักตลอดเวลาว่าเราจะต้องนำความปลื้มใจมาอย่างพ่อ นะครับพ่อ ให้ความรักกับเรา เรา นำความปลาบปลื้มใจไปยังคุณพ่อคุณแม่ของเรา ยิ่งกว่านั้นครับเราต้องนำความปลาบปลื้มใจมายังพระเจ้าเราอย่าได้ยินที่พระเจ้าทรงตรัสไหมครับว่า เจ้าเป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมาก อยากจะเห็นพระเจ้าได้ รับ กำลังใจจากเรานะความจริงแล้ว เราสามารถนำความปลาบปลื้มใจมาอย่างพระองค์ได้เมื่อเป็นลูกที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้องวันนี้จึงหนุนใจเราว่าในท่ามกลางสังคมเนี่ยนะครับอย่างที่บอกแล้วมันมีมากมายหลายอย่างที่เราจะต้องทำ แต่เราเมื่อวางตัวต่อคนที่อยู่ในสังคมเนี่ยนะครับอะไรคือจุดที่พระเจ้าต้องการจากเรา อย่าเป็นเพียงแค่หวังจะได้สิ่งของมา เมื่อเราทำงาน เห็นคุณค่าของการแบ่งปันเห็นคุณค่าของการที่จะอยู่กับคนอื่น นำความรักไปยังคนอื่นมากกว่าการที่เราจะจดจ่ออยู่กับการเอาเงินไปยังตัวเองดังนั้นเองวันนี้ได้พูดถึงเรื่องการวางตัวในสังคม ขอพระเจ้าเมตตาเราให้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องท่ามกลางสังคมเหล่านี้ด้วย ขอใจพรครับพี่น้องที่รักครับผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGN THai นะครับแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับในช่องคอมเมนต์ได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ